เรามีแบบประเมินสุขภาพจิตที่เป็นแบบประเมินง่ายๆนะครับที่จะบอกว่าแต่ละคนที่ไปเข้าไปใช้เนี่ยมีภาวะความเครียดมากหรือเปล่ามีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่ามีภาวะความเสี่ยงต่อการที่คิดทำร้ายตัวเองหรือเปล่านะครับซึ่งทั้งหมดนี้ มันจะมีคำอธิบายด้วยนะครับว่า คุณควรจะดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Mental Health Check Up นะครับซึ่งดาวน์โหลดได้ทาง App Store นะครับแล้วก็ทาง Google Store ด้วยนะครับ อีกอันนึงที่เราเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ประเมินและแต่เรามองว่าทำยังไงให้สังคมมีสติมากขึ้น สตินี่จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับในการที่จะดำเนินการต่อจัดการภาวะความเครียดได้ก็จะเป็นเรื่องของ สื่อออนไลน์แบบ e-learning นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการนำเข้าไปสู่ในกระบวนการของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับหรือดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะครับเป็นสื่อออนไลน์ที่สามารถทำได้ทุกวัน ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะใช้นะครับรวมทั้งคนที่กักตัวในขณะนี้ก็สามารถใช้สื่อออนไลน์ตัวนี้ได้นะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับเป็นเรื่องสื่อง่ายๆนะครับรับตั้งแต่ภายนอกไปสู่ภายในนะครับว่าเราจะจัดการภายนอกความรู้สึกของเราได้ไงไปจนถึงข้างในนะครับแล้วก็จะมีเบสิกตั้งแต่ง่ายๆไปจนถึงที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ถัดไปเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้สายด่วนถ้าคนสนใจแล้วประเมินตัวเองแล้วพบว่ามีปัญหาเนี่ยเขาจะใช้สายด่วนในการดูแลตัวเองได้ยังไงเข้าถึงสายด่วนเนี่ยก็จะมีสายด่วนหนึ่งสามสองสามนะครับซึ่งปัจจุบันเราพัฒนาคู่สายเพิ่มขึ้นนะครับปรึกษาปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับมีบริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เรามีแชทบอทนะครับหนึ่งสามสองสามเหมือนกันนะครับซึ่งสามารถตอบปัญหา ทั่วไปแล้วก็ปัญหาสุขภาพจิตได้นะครับแล้วก็จะมีการติดตามจากเจ้าหน้าที่ในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการดูแลต่อไปนะครับ นะฮะถัดไปเลยนะครับถ้าสมมุติว่า คนที่ใช้ประเมินตัวเองแล้วจัดการตัวเองแล้วไม่ดีขึ้นนะครับเขาอยากจะมาโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลสุขภาพจิตในวิถีชีวิตรูปแบบใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่อยากจะมาพบคุณหมออยากพบนักจิตวิทยานะครับก็อันดับแรกเลยครับเราก็อาจจะต้องรักษาความปลอดภัยของประชาชนที่เข้ามารับบริการนะครับโดยที่จะมีเรื่องของการจองคิวการนัดหมายออนไลน์ก่อนนะครับนะครับเพื่อจะมาใช้บริการโดยที่สามารถเลือกเวลาได้จะได้ไม่ต้องเข้ามาพบกันเยอะๆนะครับแล้วก็พบว่ามีความเสี่ยงสำหรับการที่จะติดเชื้อนะครับอันที่สองก็จะมีเรื่องของคลินิกสังเกตอาการทางเดินหายใจนะครับที่ถ้าสมมุติบางคนมีระบบทางเดินหายใจนะครับก็จะมีคุณหมอมาช่วยคัดแยกไปนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับในกรณีที่มีไข้หรือมีอาการ ต่างๆนะครับที่เข้ากับระบบทางเดินหายใจ มีการนัดเหลื่อมเวลาเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยเป็นไฮไลท์อันหนึ่งนะครับที่เราทำก็คือ เรามองว่าคนส่วนใหญ่สามารถรับยาได้แล้วก็เป็นปัญหานะครับว่าเขาจะรับยาจิตเวชที่ไหนนะครับ เรามีบริการตั้งแต่รับยาไปรษณีย์รับยาที่ร้านขายยา แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเผื่อผู้รับบริการเตรียมข้อมูลมาดีนะครับเขาสามารถ drive thru มาได้ ก็คือพูดง่ายคือเขาขับรถมานะครับ มีการประเมินคำถามก่อนที่จะมา เราสามารถรับยาแล้วออกไปจากโรงพยาบาลหรือสถานบริการได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่จริงๆเราตอนนี้เรานำเสนอให้ว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องของ drive thru จะเป็นระบบบริการที่ลดการมาสัมผัสในโรงพยาบาลให้มากขึ้นนะครับ